สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาจะประกาศผลทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้ว รอบที่แล้วนะครับ ผลออกหกตัวหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้ากับหนึ่งเจ็ดนะครับ อาจจะให้ระบบแบบสี่ตัวนะครับ ให้เด่นรูทวิ่งไปที่ศูนย์กับสี่นะครับ เขาเด่นรูทวิ่งศูนย์นะครับ แต่ในหลักศูนย์ไม่มีศูนย์เก้านะครับ รอบที่ผ่านมามาเฉพาะเด่นรูทวิ่งนะครับ เด่นรูทวิ่งหลักศูนย์ ตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองห้าหกแปด นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยลาวพัฒนา ชุดสิบแปดประตูนะครับ ก็จะมี หลักเก้านะครับ หลักเก้าก็จะมี เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า นะครับ แอดจะตัดให้หลักละหกตัว ต่อไปก็จะเป็น หลักศูนย์นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หลักศูนย์ก็จะมี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลักหนึ่งนะครับ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้ พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาชุดสิบแปดประตูก็จะมีสามหลักนะครับ หลักหลักเก้า หลักศูนย์ หลักหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวเด่นรูทวิ่งนะครับ รอบที่ผ่านมาเข้าไปที่เด่นศูนย์นะครับ ในรอบของวันที่ สิบสอง กันยายนนี้แอดให้เด่นรูทวิ่งไปที่ เก้า กับ สี่ นะครับ เด่นรูทวิ่งตามกำลังวันกับสถิติย้อนหลัง หลักเก้ากับหลักสี่ หลักเก้าก็จะมี เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า นะครับ หลักสี่ก็จะมี เก้าสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ ต่อไปก็จะเป็นชุดสามตัว สามตัวแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ สี่ชุดเด่น ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน ชุดสามตัวก็จะมี สี่เก้าหก ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ สี่ชุดเด่น สองตัวเด่นตัวเจาะก็จะเป็น เก้าหก เก้าสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ นะครับ ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกการดูรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ